Electric
Electric Shock
Electric shock Electric Electric shock. 점점 전류들이 몸에 타고 흘러다녀 기, 기, 기절하듯 아슬아슬 찌릿찌릿 충, 충, 충분해 내 사랑이 과분.
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกๆคนเลย ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกินน้อยก็แล้ว ทำไมน้ำหนักยังไม่ลงอีกนะคะ ก็จะมาคุยกับเรื่องนี้กัน She Smart โดยกฤษฎีโพธิทัศน์นะคะ ก็มาพบกับ jk kik เหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าทำไมน้ำหนักเนี่ยถึงไม่ยอมลดลงสักที ทั้งที่กินก็น้อยลงตั้งเยอะแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่างเป็นปัญหาหนักใจสำหรับสาวๆหลายคนเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเลิกล้มความฝันความตั้งใจในการลดน้ำหนักเนี่ย ก็อยากให้ลองมาสังเกตตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะว่า เอ้ย คุณกินน้อยจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า ในมื้ออาหารอาจจะกินน้อยก็จริง แต่ไปกินแบบจุ๊บกระจิบกระจุบกระจิบตลอดทั้งวันอีกเยอะแยะมากมาย อย่างนี้คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นได้มากเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่า กิ๊กเคยอ่านเหมือนกันเกี่ยวกับลดความอ้วนนี้เสริมให้นะคะ เขาบอกว่าการ เอ่อ เขาเรียกว่าไงดี การกินข้าวจานหนึ่งเยอะๆเนี่ย ยังผอมน้อย ยังผอมกว่าการกินของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกจริงๆ อย่างนั้นอ่ะ เอ่อ อ้วนกว่า แต่ถ้าเกิดว่ากินน้อยจริงๆ อาจจะต้องสังเกตตนเอง เอ่อ ด้านอื่นอย่างเช่น รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเหนื่อยง่ายหรือเปล่า หรือว่าเฉยชากว่าปกติหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยจะเป็นความผิดปกติของการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ซึ่ง ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญอาหารในร่างกาย หรือว่าเอ่อประจำเดือนเนี่ยมาปกติทุกเดือนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมาขาดขาดหายหายหรือว่าหายไปนานๆโดยที่ไม่ได้ท้อง อาจจะเป็นเพราะความผิดปกติของฮอร์โมนเพศ หรือที่เรียกกันว่า พี ซี โอ เอส หรือเอ่อ Polycystic Ovarian Syndrome นะคะ ก็คือผู้หญิงเนี่ยมันมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรน หรือว่าฮอร์โมนเพศชายมากกว่าปกตินั่นเอง ทั้งนี้ความผิดปกติทั้งสองเหตุผลเนี่ยจะต้องได้รับการวิจัยจากแพทย์นะคะ โดยดูจากการผลการตรวจเลือด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างทุกอย่างแล้ว แต่ว่าน้ำหนักก็กลับเพิ่ม เพิ่ม หรือว่าจะไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ไปพบแพทย์ เพื่อที่จะตรวจดูความผิดปกติอย่าง เอ่อ อย่างละเอียดเลยนะคะ จะได้รักษากันแต่เนิ่นๆ แล้วก็ถูกจุดด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ เอ่อ เว็บ อะไรอะ She Smart นะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา แล้ววันนี้ลาไปก่อนกับ jk kik สวัสดีค่ะ
나 아끼는 거 다 알아. 빨리 들어가.